อ่ะยกยกขึ้นลูกยกขึ้นเออเออยกขึ้นเออเออยกขึ้นยกขึ้นเออ เออบ่หนักบ่หนักบ่หนัก เออ อีก เออ เออ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้น้องดาวจะพาแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะ ไปทำบุญเด้อนะคะ ไปนำนะคะของที่เราไปซื้อมาเพื่อจะ อ่าเป็นรางวัลของสอยดาวนะคะ อันนี้ส่วนหนึ่งนะคะเป็นที่นอนสองชิ้นนะคะที่เราจะ นำไปถวายวัดนะคะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็อยู่บนรถนะคะ มีลุงดำขับไปก่อนแล้ว มุ่งหน้าไปแล้วนะคะ นี่ โอ้โห มันรู้มันรู้นะว่าเราจะไปไหนมาไหนนี่
มันรู้ว่าน้องจะไปเหรอพี่จะไป
ไปแล้ว น้องดาวเป็นตัวแทนของแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ไปทำบุญในครั้งนี้นะคะแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ร่วมทำบุญกับเราในครั้งนี้ ก็ขอให้อ่าพลังบุญนะคะ หนุนนำทุกท่านทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจน เฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไปนะคะ ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว ไปแล้วเด้อ หน่วยล่า <laughs> หน่วยล่า จับอะเรา เราอยากไปด้วยดูทุกคนเราอยากไปทำบุญ อืม จับได้แล้วค่ะ จับได้แล้ว <laughs> เราอยากไปกับพี่ดาวด้วย เราก็อยากไปทำบุญกับพี่ดาวเหมือนกัน จับหมอหนึ่งไว้หมอหนึ่งแลนลัดหนาไปพุ่น พี่หลงไปแล้วเหมือนกับรู้ว่าเราจะไปไหนเนี่ย ยางจำเอาจำเอาเถอะวะ ฟ้าวหลาย เรื่องเฮ็ดบุญนี่ไว้ใจดาว โน่นน้องนา เดินแบบเร็วมากนะคะ เอฟ ซี ถ้าเรื่องทำบุญนี้ต้องไว้ใจน้องดาวเลย ในวันเดียวกันนะคะน้องดาวไปทำบุญแล้วนะคะน้องดาวก็จะเดินทางนะคะไปแห่งานไปออกงานนะคะที่ยโสนะคะงานนี้ออกงานกับพี่หน่องนะคะ เอฟ ซี เป็นพี่ชายอีกเชือกหนึ่งของน้องดาวนะคะเราจะเดินทางช่วงสายๆนะคะ เอฟ ซี ในวันนี้ทำบุญก่อนนะคะนู่นส่วนรถพลังบุญของเราก็กำลังตามมานะคะส่วนหนึ่งก็อยู่กับปิกอัพนะคะส่วนหนึ่งน้องดาวก็ขนไปนะคะอืมอยู่บนรถค่ะอยู่บนรถนะไปโอ้ยางจำเอาจำเอาเลยฟ้าวฟ้าวฮอดเดินอย่างเร็วเก่งนะเนี่ยไปเชือกเดียวเลยแมนเสือนอนกินไปใส่ตรงพกที่นอน
ไปไปถ่ายอยู่วัดคุณนะพี่
ฝากรถเนี่ยฝากรถเนี่ยเด้อ
ย้อนแสงว่ะ
นี่นะตอนนี้เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่เส้นทางวัดแล้วนะคะ
บอกหลง
ลงเอ้ยปันสิหัวสิไปใส่พุ่นแลนออกก่อนเลยย่านจับใบ
เกียร์ทางจับบุกมันหนึ่งยังบุกมัน
มันน่ะบ่แม่นเครียดปะโทละตีบ่ได้มาน้ำนองแล้วไปแล้วเออตูดกับที่นอนกับซ้ำกันคุลุนคุลุน <laughs>
ไม่ทางหนา
มาลูกมาเอ๊ะ พี่หลง ไปเจอหมาวัดอีกเด้อเจ้า ไปไล่คุ้มแมวเพิ่นหนึ่งไหน พูดไปทาง ยางบักยางไว้เลยวะ
อยากไปบุญเนาะ แต่ว่าเฮ็ดน่ะมักคัก
บ่เรื่องเฮ็ดบุญนะต้องยกให้ดาว มักแห้ง ย่างจนแม่เมื่อยแล้วนี่แม่เศร้าหอบหอบหรอก แม่ย่างบ่ทันแล้วนี่ ย่างไม่หลาย หูบ่แม่ผมต้องย่างแล้วเด้ผมต้องไปหาแม่แมวอีกเด้นี่ ผมต้องไปออกงานอีกเด้นี่ แม่ก็ย่างไม่ไหวแน่มันสิสายดาววะ หารู้ไหมว่าแม่ยิ่งขายเฮี้ยนกว่าน้องดาวอีกเดินตามน้องดาวไม่ทัน
ให้น้ำตน
โอ้ก็ย่างซ้ำนี่ข่อยก็เศร้าหะ
มาให้มันหมด
แห่อีหยังยกโซฟาบ่ได้แห่
กลับไปได้มาหมู
มาวันที่เจ็ด
ทำบุญครับ
เอาของ เอาของสอยดาวมาให้ ไหนรถพี่อัพเราอยู่ไหน มาพี่
บุญอาจารย์ นิมนต์อาจารย์มาเอามารับผมก่อน ฮะ บอกคุณเลยนะ เขาบอก อ๋อใช่กันมันมันของมันหลายไหม
ทั้งรถปิกอัพอีก โอ้มาทางนี้อาจารย์ว่ามาเอาไว้นี่เลย อาจารย์ว่าไว้นี่มา มาวะ นี่ให้อาจารย์รับมองนี้เลย เดี๋ยวค่อยขนลง
ใช่ดาวถวายนะ
เดี๋ยวในรถปิกอัพอีก
เอ้ย ผู้ใดอาจารย์ไอ้เอาโต๊ะว่างไว้นั่นจัดโต๊ะว่าง เอา
ถวายนี่ก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้ลุงดำยกโต๊ะ
อะไรครับอาจารย์เอ้ยอะไรครับ เอา
ที่นอนหลายอย่างอยู่ในปิกอัพก็มี ยกโต๊ะใส่ยกโต๊ะให้แน่ ยกของลงก่อน เปิดดากให้แม่แน่แม่สิซอยยกเออ เออ จ้า อืม อ่าน้องดาวจะถวายที่นอนก่อนอันดับแรกเบย เหลาหลงหนีออกบ่แม่นไปทางพูดมาทางพี่ เอาของลงก่อน เอาที่นอนลงก่อนเอาที่นอนลงก่อน
เออเอา
ความน่ารักบังเกิดขึ้นกับน้องดาวค่ะ เฮ้ย
เอาเอา
ทำไมน่ารักอย่างนี้
เอาเอา
ไอ้ทำไมหน้าตีจังเลย ดูดู
โอ้หลุดหลุดหลุด
อะดูดูดูอุ้ยที่นอนสองชุดแล้วก็อู้เยอะแยะเลย
เอา
ทำไมคุณแม่ใจดีจังเลย แม่ควานพ่อควานใจดีมากเลย
แม่เอฟ ซี ครับแม่เอฟ ซี ครับ
โอ้แม่ เอฟ ซี
<laughs>
แม่ เอฟ ซี น่ารักมากเลยทำบุญร่วมกัน
เอฟ ซีดาว มาเดี๋ยวมาดาวลุกขึ้นมา
เอามาเอาลุกขึ้นเลยเอาลุกขึ้น
มา
อ่ะลุกขึ้นลุกขึ้นลุกค่อยลุกค่อยลุกค่อยลุก
ขึ้นกระตุบกระตุบเลยลูก
พุ่นเด้เอาไปมองโต๊ะพุ่นเป็นหยังได้ของหมู่นั่นนำพุ่นเพิ่นขนลงบ่ทันได้หมด
เฮ้ย
เออเดี๋ยวให้พิทิศมาละให้พิทิศมารับเอาเอา
หมดไป
เนาะ จะได้เวลาแล้วจะได้เวลาถวายแล้ว
เอารถออกแล้วก็ไปให้ดาวจับที่นอนแล้วก็จับโต๊ะทั้งพุ่นเป็นหยังเออ
เจ็บบุญเจ็บ
เอาเก็บหน่อยค่ะเก็บหน่อย
ครับ
ปัดถือได้จังฮีดเลยนะดาว
เจ็บเจ็บ
พี่พระอาจารย์อยู่พี่ทำไมพระอาจารย์
ไม่ถูกพระอาจารย์อยู่ทางนู้นไม่ใช่ทางนี้เอาเอาเลยเอาคานไปคานไป
เออ
จับจับ
อ่ะยกยกขึ้นลูกยกขึ้นเออเออยกขึ้นเออเออยกขึ้นยกขึ้น
มา
เออ เออบ่หนักบ่หนักบ่หนัก
มาอีก
เออ เอ็ก
อีกอีกมาอาจารย์มาอีกมา
เออ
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 เออสาธุ
เอออีกอันนึงลูกอีกอันนึง
เดี๋ยวซอยเอารับไปแน่จัดด้วย ถอย ถอยถอย
น่ารักมาก
ถอย
บอกเลยว่าน้องดาวน่ารักมาก
จับมาได้ มา
โอ้ก็จะจกฉลากเอานี่ละก้อย <laughs>
บ่เอาบ่บ่จับบังไง
เพิ่นสิจับมังใหญ่
บ่ต้องจับบังไงนี่เจ็บนี่เจ็บบ่ต้องจับไง จับอันนี้เออเจ็บเอ็นเจ็บเอา
เออ
อันนี้น้อยเจ็บ
ถือเอามามามาบัดนี้มา
เออสูงเจ็บ
เออ
อันนั้นลงบัดนี้จับเอาลงเดี๋ยวดีเอาลง เออทำลงงามๆลูกงามๆสาธุเออมา มาเออมาเออเออเฮ็ดได้อยู่แล้วบ่หนักบ่หนักเออมาเอออีกมาอีก
น้อยนึงน้อยนึงอีกก้าวนึง
มาจับ
โอ้บ่นอน เออ สาธุบ่ต้องดมพระอาจารย์เลยพระอาจารย์บ่มีแนวให้กินดอก
ไอไออาจารย์ให้ป้อนตัวนี้นะครับ
เออมา มา มานางรับพรน้ำอาจารย์มา
มันปืนมันแข็งเลยนอนไม่ได้
เออ นี่
เอา
ผ่าขนูกันจังค่อยแบ่งเอายำนั่น
ครับเอาลงจับมา มามาอีกมา มาอีก
แปะทั้งหมดเลยเนี่ย
มาแต่ตั้งหมดเลยอาจารย์มามา
ลุงมาแตะของว่ะแตะดาวน้ำเตะของน้ำ
สาธุ
โอ้เขาให้คนแตะไม่ได้ให้สร้างแตะ
อาสาธุ
แต่แล้วจะลงดีลูกนะนอนลงดีเดี๋ยวบัดพักเดี๋ยว
อ่า
ตะมุตะมิมากเลย
บอ เอาจับจับก็ได้ดอกจับของจับของนั่น
เดี๋ยวนอนลงไปดีๆก่อนเอา
อืม
จับลูกจับ เจ็บขาได้นอนดีๆ
เออนั่นเออเออ
เออ
ของดาวทุกคน
ครับ
มื้อนี้
เอา
ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนทุกคนเด้อ อภิวาทนา
เอา
สีสเนจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานติอายุวโนสุขังพะลัง
จับลูก เอา
สาธุ
สาธุ
<laughs>
ตะมุตะมิจังเลยนะ
ที่นอนสองลิ้นชักสองผ้าห่มสี่ผ้าขนหนูสองโหล แล้วก็กระปุก สามกระตะกร้าหนึ่งจ้ะ
วันนี้เรามาดูน้องดาวมงคลนะคะมอบของถวายของสิ่งของในการที่จะ
อืม อ่า ป่าเรากลับบ้านกัน
ที่เก้านะคะ
เป็นงานเป็นงานอะไรครับนี่
เป็นงาน
สอยดาวเอ้ย
<laughs> ยกช่อฟ้า
เป็นงานยกช่อฟ้าใช่ไหม
ครูบุปกรรมช้างค่ะวันช้างไทยแต่ว่าเรามาจัดในตอนนี้เลยในในเดือนกุมภาค่ะก็คือมียกช่อฟ้ามีอายุวัฒนะของหลวงพ่อนะคะ แล้วก็มี จะมีงานวันไหว้ครูบุปกรรมช้างคือวันที่แปดค่ะยกช่อฟ้านี้จะเป็นวันที่เก้า ค่ะ สอยดาวนะคะสอยดาวมี
<laughs>
คือสิบ่ว่างอาจารย์มันนี่ก็ไปงานยโสอีก
แล้วก็มีวัว
โอ้วันที่แปดที่เก้าจ้าจ้า
ด้วยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ
ขอเสียงหน่อยขอเสียง
ครับเสียงเลยครับเสียง
เออ นะคะบุญกุศลที่ เอฟ ซี ได้ทำในครั้งนี้ก็ขอให้หนุนนำนะคะ เอฟ ซี พร้อมกับครอบครัวนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจนเฮงเฮงปังปังนะคะตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็
สวัสดีครับลูกครับเสียง
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ